ก่อนผมเพิ่งมาถึงห้อง
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีแป๊บแป๊บตอนนี้เรายังอยู่บนกระดานแต่ราคาตอนจะอยู่ที่ราวสองหมื่นสอง
เออพี่พี่พี่เฝ้าไปก่อน พี่เฝ้าไปก่อนพี่เฝ้าไปก่อนเออพี่หม่อมหนึ่งนาทีสิบห้าวิไม่ต้องบิดแล้วนะเขาแจ้งมาแล้ว
อือฮึ
ผมอ่านในแชทให้อยู่ พอดีไม่แน่ใจว่าพี่ได้เข้าไปดูหรือเปล่า
โอเค
thank you thank you
หมายความว่าไง
เอ่อหนึ่งนาทีสิบห้าวิปุ๊บไม่ต้องบิดแล้วก็คือปล่อยให้มันจบ ถ้าจบก็จบ ถ้าไม่จบต่อเวลาเดี๋ยวค่อยค่อยดูราคาอีกทีนึง ตอนนี้อาม่า bid อยู่ที่
ได้ได้ได้
เดี๋ยวผมดูข้อมูลให้แป๊บนึงนะพี่พี่เฝ้านะพี่เฝ้านะพอดีผมเพิ่งถึงห้องเลยเพิ่งมานั่งจอเลย
อืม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 
อาม่า bid อยู่สองเจ็ดห้าร้อยมานาฟี่ bid อยู่สองเจ็ดนะครับ
ตาย แปด
อืม
ตีนไหนเหี้ย
สองห้า
โอเค เราปล่อยราคานี้เลย ปล่อยยาวเลย
ต้องแบกได้อะคิวไม่ต่ำกว่าเจ็ดตัว
แต่แม่งแบบอย่างยากเลยที่ตัวเข้าเยอะ
อืมอืมอืม
บอกว่าเนี่ย
ด็อกสไตล์นี่คือมันก็คือกิลที่เหลือคนสามคนที่จะเอาของนั่นแหละมั้ง
ไหนดูด็อกกระต่ายดิขอดูหน่อย
ใช่เพราะมันได้หนังสือสองเล่มเลยนะ
ใช่ก็มันเหลือคนอยู่สองสามคนเองครับด็อกสไตล์คราวที่แล้วอะแล้วมันก็ทำเราหักทั้งเซิร์ฟเลยชิบหาย
ใช่ รับรับยับรับยับ
แต่แต่เขาชนะว่ะเออทำไมเล่นไปนะ
ยับทั้งเซิร์ฟเลยฮะ
แสดงว่ากิวกิวเขากิวนั้นมันไม่มีคนเลยนะไอ้กิวคู่ตรงข้ามเขาไว้แล้วอ่ะ
คนเหลือน้อยๆอ่ะไปรับของรับยับเลยนะ
เออไม่มีคนเลย
เออ
เขาเข้าไปรับของไงเข้าไปรับของรับยับรับยับ
คือถ้าเกิดเขามีปีซึมเยอะเขาก็หารอบชัวร์ๆรอบหนึ่งไปรับของรับของสองชิ้นสองชิ้นมา
จบทีเถอะจะได้ไม่ต้องเหนื่อย จบทีเถอะ
ให้จบรอบเดี๋ยวสักสิบวิก็โผล่มาแล้ว
ใช่ก็คิดว่างั้นแหละ เฝ้านะเฝ้าเฝ้า
อ่า
แต่แต่ว่าพรุ่งนี้ผมผมกลับรถไฟเที่ยวดึกยังไงพี่หม่อมต้องมาเฝ้าแทนผมแน่นอนนะ
อ่า
ผมอยู่ไม่ได้ชัวร์
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะ
อันนี้แจ้งพี่เลย
เล็บแต่แหลกว่ะ
คิดว่านะ
เฮ้ยจบปะวะ เฮ้ย
สามสองหนึ่ง
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยไม่มีบอท
น่าน่ะโดนต่อแล้วไม่มีบอทไอ้ซาดอืม
ผมเสนอเองผมเสนอเองแป๊บนึง
อ่าไปจัดการต่อไป
สองหมื่นสี่พันสี่พันแล้วกันนะ
อ้าวไอ้เชี่ยอะไรด็อกสไตล์ใส่ไปสองห้าแป๊บเปิดด็อกสไตล์ออกมาดิขึ้นไปอีกเปิดไปสองห้าไปเฉลยด็อกสไตล์ออกมาไปเปิดด็อกสไตล์ออกมา
แปะแปะแบบปุ๋ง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 
เดี๋ยวผมกดแค่นี้ก่อนพี่หม่อม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
คือเราไม่จำเป็นต้องไปอย่างนี้พี่หม่อม
มาได้
ยิ่งเราดันราคาเปิดมากๆ ราคาประมูลจะสูงจนเกินไป เราอยู่เฉยๆหน้าที่เราคือทำให้มันจบให้ได้แค่นั้นแหละ
โอ้แล้วปั๊บแม่อย่างควายเลยไอ้สัส
ถ้าเราไปกดหน้ามืดอะเราก็แค่ดันคนอื่นออก
Can be expensive more time ไม่เป็นไรเรื่อยๆไปเดี๋ยวเดี๋ยวราคามันจะไปดันดันเพดานบน
ให้มันจบที่รุ่นเรา ให้มันจบที่รุ่นเรา เจอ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 
มาแล้ว
เจอ
ตีสามเอ็น
จริงๆไอ้ไม้ไอ้ไม้มีบอทมันก็ไม่ได้อยากลงหรอกมันแค่มันอยากมันตัดหน้าเราไอ้ชิบหายเนี่ยรู้เลย
เดี๋ยวไม่เป็นไร
มันแค่มาเตะตัดขาเราไอ้ห่าเนี่ย
เดี๋ยวมึงจะรู้เดี๋ยวเดี๋ยวรู้บอกเลยเดี๋ยวรู้
โอ้ย ดูเกมก็รู้แล้วมันเตะตัดขาไอ้เนี่ย
เตะไม่ดูรูปผีรูปคนเดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้บอกเลย
เดี๋ยวมันเตะอีกทีคอยดูนะ
เอาดิเตะมึงเตะหลายรอบกูบอกเลยว่ามันมีคนเฝ้าอยู่นะ
เพราะว่าถ้าเป็นไมมีบอทเดิมอ่ะเขาเขาจะนี่เว้ย
มีคนเฝ้าอยู่นะ
ผมว่าไอ้ดิวดิวสามกิวเราอะรู้ทั้งเซิร์ฟเว้ย รู้ทั้งเซิร์ฟเขาก็รู้แล้วเนี่ยเขาปั่นไล่แล้วไอ้นี่มันไงยังไงมันก็ต้องไปสามอันยังไงว่าแล้วเห็นป่ะ มันมามันมาทีละนิด
แรงจัง
ทำไมกี่ล้านอ่ะเจ็ดล้าน
โอ้โหว่าทำไมมันยิงกูแรงจังวะ
สุกดีสุกดี
ไอ้แป๊บไปรอไปไปอัดนาทีสุดท้าย นี่มันเหลือสามมอไทม์แล้วเนี่ย
ผมกดไปแล้วไม่ทันละ
อืม
เออพี่หม่อมรอตอนก่อนหนึ่งนาทีสักประมาณ พี่หม่อมกดได้ไหมไอพี่หม่อมเป็นคนกดแล้วกันกดไปเลยกดทีเดียวอ่ะไม่ต้องใส่ราคานะกดบิดไปเลย ตอนหนึ่งนาทีสองวิหรือวินึงก็ได้ ผมเชื่อใจพี่นะพี่ลองดูผมอยากให้พี่ลองบิด
หนึ่งนาทีสองวิหรือวิหนึ่งเนี่ยนะ
อ่าอ่าอย่าอย่าให้ต่ำกว่าหนึ่งนาทีนะเพราะเวลามันจะต่อรู้ใช่ไหม
ได้ได้ได้ลองดู ใช่ใช่ใช่
อ่าพี่กดเลยพี่กดสองสี่หกร้อยหรือสองสี่เลยก็ได้รอให้มันแบบไอ้นี่เราค่อยกดแต่ว่าถ้ามันเสือกทะลึ่งเพิ่มราคาก็ช่างมันเราก็ต้องใส่ราคาแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอดูก่อน
มันเพิ่มหมดแล้วเดี๋ยวมันไอ้นี้มันวัดไอ้ <laughs> วอลนี้มันเล่นกันจนสุดทางอยู่แล้ว ถ้าเราดึงให้มันอยู่ท้ายๆมันก็จะไอ้นี่เว้ยมันก็จะโดนปั๊มเรียกว่าโดนอัดราคาได้น้อยลง ก็จะเอาราคาต่ำมานะ
จริงๆก็อยากให้แบบว่าไอ้นี่นะหมายถึงว่าบิดไปบิดมาแล้วก็ผลักไอ้ด็อกล็อกอะ ผลักไอ้ด็อกไอ้ด็อกลงไปสุดท้ายแล้วไมบีบอทก็ผลักไอ้ด็อกลงไปด้วยแล้วก็หวดไมบีบอทลุมกระทืบมันในนั้น
ใช่ใช่คืออยากให้มันอยู่บนกระดานมันมีบอทเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อยากให้มันหายไป
จะได้มีเรื่องสนุกสนุกสนานให้ทำในนั้นสักหน่อยก็ยังดี
เอออยากให้มันมีบอทมันอยู่บนกระดานเอาด็อกออกไป กะว่าด็อกมันอยู่ที่สองห้า
เออ พอด็อกลงไปข้างล่างแล้วก็หวดไมบีบอทนั้นน่าจะมันนะดู ก็บอกเขาว่าคนอื่นนะเดินเล่นไปขอฆ่าคนหน่อย
อืม
ฉันไม่ไหวแล้ว
เขาเสนอให้เราบิดสองหมื่นเจ็ดว่ะเอาตามเลยก็ได้อะ จะได้จบจบไป
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยบิดไปก่อนเล่นกับมันไปก่อนไม่ต้องรีบ
พันสั่งมาแล้วกดไปแล้วพันสั่งมาแล้ว เอาตามที่เขาสั่ง
ได้แล้วแต่
คือคือผมก็คิดอยู่อะว่าว่า
ผมบอกแล้วว่าสองว่าด็อก ว่าด็อกสตาร์มันสองห้า
ไม่ด็อกเตอร์ไตหลุดก็ปล่อยมันไปแต่ถามว่าไม่มีบอทจะมาต่อท้ายเนี่ย
อ่ามัน
ก็งานนี้ก็เป็นศึกสามหนึ่งอะ
ไม่เอาไม่เอาสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งสิปล่อยเขายึดมังกรไปขอฆ่าคนหน่อย
โอ้ยมันลาฟี่มันไม่อยู่มันไม่อยู่เฉยๆหรอก
ไม่สามหนึ่งคือหมายความว่า หมายความว่าไมมีบอทจะเป็นกิลด์เดียวที่ไม่ได้อยู่ในวงการเนี้ยแล้วเละอะผมก็เตรียมซัดอยู่บอกเลย
ใช่ใช่โดนแน่ไม่บอดเข้ามาเข้ามา
กูบอกเลยมานาฟี่กับมาเกดอนไปยกมังกรกันไมบอทนี่กูขอ ขอเลยไม่ต้องมานิดหน่อยพอ
ไปเชิญไปเชิญแบกมังกรกันตามสบายเลยจ้า มาถึงเราก็จะปล่อยบ้านโล่งแล้วก็วิ่งไปฆ่าคนอย่างเดียว
โอ้อาทิตย์นี้ผมวอลแล้วด้วยนี่ว่าปกติวอลบัลลังก์ยังไม่ค่อยได้อยู่ ก็สบายนี่สนุก
สนุกแล้วนะงานนี้นะ
มีกำลังใจตีบวกแล้ว
เออ เอาหน่อยพี่หม่อมตีหมวกหน่อย
เออผมไปกดไอ้
เข้าไปหา
หม้อไม่ได้หัวใจเลย
ไปหาจาวีที่รักเลย
อืม
จาวีฉันเลือกนาย
กดหม้อก็ไม่ได้หัวใจตังค์ก็ไม่มีมาตีบวก
จบไหมวะจบไหมวะเก้าแปดเจ็ด หกห้าสี่ถ้าจบนะวันอาทิตย์ไม้เยอะนะ จบผมว่าจบ วันอาทิตย์เจอกัน
โอ้โห
จบ
see you
ได้แล้วนี่
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปไปได้แล้วเฮ้ยเชียร์ตัวเองเท่ นี่แน่
เคลียร์ตัวเองเคลียร์ตัวเอง
โอ้ยอะไรเนี่ย
ใครชนะก็ได้ของเท่ากันอยู่ดีเชียร์ตัวเองแม่ง
เคลียร์ตัวเองหน่อยก็ได้นะ
อืมจะได้ตำแหน่งเสาดีๆหน่อย
เท่เท่ อยู่ไหนก็ได้ครับ
ไอ้หนึ่ง
ขออยู่ข้างๆไม่มีบอท
อีกหนึ่งกิวคือกิวอะไรอ่ะ
ไม่มีบอท
อ่า มานาวี
ไม่มีบอท
โอ้
เขา
<laughs>
ไม่มีบอทรู้ใช่ไหมต้องทำยังไง
เป็นร่างรวมของ
inspiration รู้ใช่ไหม
เหยื่ออารมณ์ชั
ตืบแม่ง
<laughs> รู้ใช่ไหมว่าชัยชนะคืออะไรไม่ได้สนใจ
ด
ไม่ใช่ของเราแต่ต้องทำอะไร เดี๋ยวเจอ
ตืบแม่ง
ๆเหยื่ออารมณ์ชัด
โดนโดนกูแน่ ตัวแสบ
แล้วมันเข้ามารับตีนเองด้วยนะไอ้ห่าดูเพราะอะไรเนี่ย
อืม มันอ้อนเนี่ยมันอ้อนเลยมันต้องโดนนะหน่อย คือแบบว่าแบบแบ่งคนมังกรแป๊บหนึ่งแล้วที่เหลือไปถล่มแม่งให้ยับเลย
ๆมังกรมันไม่ต้องทำอะไรเลยพี่เรายกไม่ได้อยู่แล้วให้เขามายกเอง
มังกรมันต้องทำอะไรมังกรเขามาขน มังกรอาม่ามาขน
ให้เขามาขนเอาเอง
บอกอาม่าอย่างเดียวว่าอย่าอย่ามาอย่าอะไรวะ อย่าอย่ามาฆ่าคนฝั่งเราเอออย่ามาฆ่าคนของเราปล่อยให้เรื่องของเราพุกไปเต็มที่เลย
อย่าตีผมพอผมขอฆ่าคนก่อน
เท่านั้นแหละพอ อ่ะอ่ะอ่ะแบ่งความสนุกให้มาลาฟี่ด้วยอีกครึ่งทางด้วยก็ได้อ่ะ
อืมเราซัดให้ยับเลยไมมี่ผมก็บอกว่าเดี๋ยวขอเองแต่ว่าก็ถ้าไม่ไหวก็เดี๋ยวขอซัมเฮลแล้วกัน
เฮ้ยปัญหาเราไม่ได้ตายเพราะ
วายมามี่ไม่มีอะไรเลย
นั่นหรอกเราเราตายเพราะว่าวิ่งสวนกับอามาเกดดอน มันมีพื้นที่นั่นอยู่ไง
มามี่มีแต่ขนม
เดี๋ยวแป๊บก็ไปนั่งฟังแล้วกันว่าเอาเอานั้นมาวางแมปเดิมเลยไหม แต่ขออัด
เว้ย เยียสองลบเอ้ยไม่ใช่เยียสองวิทหนึ่งแม่งจะซีซีเยอะจัดเลยว่ะ
บายนี่ยังเล่นอยู่อีกเหรอที
เล่นเลยโหพี่ผมยังไม่สองเลย
เท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้สองพันท้วน
มันเจอหกล้านเจ็ดล้านเยอะหรอ หรือไม่ได้เจอขนาดนั้นแต่ว่ามันก็วนๆไปเรื่อยๆ
โอ้
ใจฉันปริ่ม
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยซีซีเยอะชิบหายสัตว์ engineer
<laughs>
แม่ง engineer สองแล้ววิทหนึ่งไอ้แม่งโดนทีอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยจะตันทั้งที
อ่าใช่เป้าไงเขาเล็งเป้าเพราะว่า damage มันจะใกล้ๆกันต้องเก็บตัวแข็งก่อน ถูกแล้ว เขาว่าทำถูกแล้ว แต่ฝั่งกูอะทำไม่ถูกทำเหี้ยอะไรไม่รู้
ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
เราเดินดุยๆไม่ได้แล้วอะยังเล่นอย่างเงี้ยต้องแม่งต้องแบบ safe safe หน่อย อ้าวเน็ตหวัดดีเราเจอนายอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงโดนกูแน่เน็ต
ระวังดิ
เป้าหมายมีไว้กันทืบ
อยู่ข้างบนมันเจอกันง่ายใช่ไหม
เออเจอเสร็จก็หวดเจอเสร็จก็หวดมีคอมสำหรับมันโดยเฉพาะแล้ว
อาม่าอาม่าเสนอมาว่าอยากให้เป็น
คือตั้งชื่อเลย
war ที่สนุกอาจจะเป็น free for all นะก็คือฮิตกันให้หมดอะไม่ต้องซีเรียส
อ๋อยังไงอาม่าก็ได้อยู่แล้ว
ฟรีฟอร์ ได้ถ้าเขาถ้าเขาอยากสนุกก็ได้
ยังไงอาม่าก็ได้อยู่แล้วแต่ว่าจริงๆใจผมอะนะ อยากให้ตีเราน้อยๆหน่อย เพราะเราจะตีกับคนข้างบ้านเราเอง
บอกเขาเลยว่า เราจะตีกับไมมิดอนบอกเลยว่าเราจะตีกับไมมิดอนแล้วคุณมาฉกคุณมาฉกไอ้ดราก้อนไปเลยเส้นที่คุณวิ่งอะเราจะไม่ไปเราจะไม่ไปกวนเลย
ไม่แต่ดูแล้วเขาอยากเล่นแหละ อาการเขาก็คือแบบอยากอยากเล่นด้วยอ่ะอยากวอด้วย มังกรก็ปล่อยคนอุ้มไปแต่ว่าคนอื่นเขาคงแบบอยาก
อ๋อเขาเขาเขาคงอยากเล่นเต็มเวลาใช่ไหมโอเคงั้นเข้าใจละเขาอยากเล่นเต็มเวลา
อยาก แบบแบบไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไอ้นี่นะพี่ก็คือปล่อยยึดมังกรแต่คืออยากอยากฆ่าคนนั่นแหละ
เออมันอยากเล่นเต็มเวลา
สภาพนี้คือแบบว่าไม่มีคนเล่นด้วยอยากเล่น แต่มึงเอาสิบล้านเก้าล้านมาใครจะเล่นกับพวกมึงไม่เคยถามจริง
จิ๋วออกมาเยอะ
แม่ง
ผมบอกแล้วผมไม่ซีเรียสกับการ free for all พี่พี่หม่องเข้าไปดูแชท เอฟ เอฟ ที ที ได้ปะห้องนั้นอะดูได้ปะเขาตั้งให้ใครดูได้บ้างวะเนี่ย
ดูแชทได้แต่ว่ามันมันไม่มีเสียงใช่ไหม
อ่ะมันไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่ได้คุยกันผมบอกว่าผมไม่ซีเรียสแต่ว่าอยากให้เขาให้
อืม
space แล้วหน่อยผมอยากจะซัดกับไมมี่ แค่นั้นแหละ
อ่าในที่สุดก็ได้เล่นสงครามสักสักอัน
อืมอืมอืม
หลอมๆมา
เหลือวันเสาร์วันเสาร์พี่หม่อมฝากหน่อยนะเราเหลืออยู่ห้าหมื่นเจ็ดซึ่งในความเป็นจริงแล้วอ่ะวันที่เราประมูลวันเสาร์เนี่ยเราจะมีเพิ่มอีกเป็นหกหมื่นเจ็ด
ไม่ไม่ได้ประมูลเสาร์ประมูลพรุ่งนี้
เอ้ยเป็น เออประมูลพรุ่งนี้เราจะมีเพิ่มอีกประมาณห้าพันจะเป็นหกหมื่นสามโดยประมาณ หกหมื่น
หรือจริงก็
ได้เดี๋ยวผมหาให้หนึ่งวอล
ฝากหน่อยนะพรุ่งนี้ฝากนะพรุ่งพรุ่งนี้พรุ่งพรุ่งนี้ผมขึ้นรถเที่ยวกลับสามทุ่มสิบห้าซึ่งผมจะวุ่นวายมากในช่วงสองทุ่มกว่าๆผมน่าจะไม่ได้มาดูแน่ๆอันนี้บอกเลยพรุ่งนี้ต้องเป็นพี่เท่านั้น
สามทุ่มวันเนี้ย ไม่จริงๆจริงๆวันเนี้ยสามสามทุ่มอ่ะเราหยอดเราหยอดไว้สักหนึ่งบัฟไหมล่ะจองไว้ก่อน
คนเดียว ขอย
หย่อนไว้สักแปดพันอย่างเงี้ยจองไว้
เอางี้เอางี้ผมถามเลยผมผมฝากพี่หม่อมแล้วหนึ่งมีใครอยากจะช่วยพี่หม่อมดูอีกสักคนไหมล่ะผมจะยกหัวกิวให้หนึ่งวันช่วยดู
โอ้โหพี่ เปล่า
ผมกลัวกลับไม่ทันนะดิผมไปเนี่ยผมไป
<laughs> หัวเลยเหรอ
ผมไปแถว
ยากยากการประมูลเป็นเรื่องที่
วิภาวดีอ่ะ
แล้วแต่จังหวะแล้วแต่เราเลยอันนี้ผมผมไม่ซีเรียสนะงบ
โอ้
เราอะ
ประมาณเป็นเรื่องของกิว
ช่วยดูได้แต่เราอะกดไม่เป็นเว้ย
ลองไม่ได้อยากลองไหมเดี๋ยวผมยกหัวกิวให้อยากลองไหมผมไม่ซีเรียสนะ not serious เลยเนี้ย เอามาฝึกไหมล่ะ เผื่อผมไม่อยู่อะไรเงี้ยจะได้มีคนช่วยพี่หม่อมดูอีกแรงนึง พี่พุตานไหวไหมอ่ะถ้าพี่พุตานไหวเดี๋ยวผมส่งหัวให้คืนนี้แล้วเดี๋ยวพี่พุตานมาช่วยพี่หม่อมดูพรุ่งนี้หน่อยอีกคนนึง
ผมอ่ะ
มันไม่รู้ว่าจะนิ้วไวขนาดนั้นไหม
ไม่ไม่ไม่ลองฝึกกดเล่นๆหน่อยก็ได้จะได้รู้ว่ามันเป็นอะไรอย่างเงี้ยระหว่างก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยครับกดกี่คู่ก็ได้นะไม่ซีเรียสแต่ว่าเอ่อระวังหน่อยนึงเพราะว่าปีซึมเรามีไม่ถึงแสนมันมันกดหวานมากไม่ได้เดี๋ยวตังค์จะไม่พอลงคู่นึง อันนี้ที่จะบอกแค่นั้นแหละ ตอนมีแสนนึงอะกดไปเถอะจริงๆเนาะประมาณนี้ประมาณนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้คุยกันหลังหลังบ้านอีกทีก็ได้ถ้าสนใจบอกผมทักมาก็ได้เดี๋ยวผมจัดการให้เพราะว่าพรุ่งนี้ผมน่าจะเข้ามาดูไม่ได้จริงๆว่ะอันนี้สารภาพ
เออ
ก็ก็ช่วย <laughs> ช่วยได้แค่ช่วยดูแค่นั้นแหละ
อ่างั้นก็ต้องงั้นถ้างั้นจะเป็นพี่หม่อมคนเดียวพี่หม่อมไหวไหมอ่ะ
อะไรเหรอ
ได้ได้พรุ่งนี้ได้พรุ่งนี้อยู่หน้าคอม
พี่ต้องอยู่นะพรุ่งนี้ถ้าพี่ไม่อยู่ไม่ได้วอเนี่ยงานเนี้ยความผิดต้องโทษผมก่อนเพราะผมไม่อยู่ผมไม่โทษพี่อยู่แล้วอันนี้คุยกันเลยแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าผมไม่อยู่ไงผมก็อยากให้มันแบบอย่างไว้ไม่มีอะไรผิดพลาดเกิดพี่หม่อมติดอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นพรุ่งนี้จะไม่มีคนประมูลเลยไงเนี่ยที่ผมห่วง
ได้ไหม
อืม อาสาได้นะพี่ลิมอยากลองไหมแบงค์อยากลองไหมอะไรอย่างเงี้ยบอกได้นะ
ถ้าถ้าถ้าผมกลับมาช่วงถ้าผมกลับมาช่วงห้าโมงหกโมงผมทักไลน์ไปได้ไหมอ่ะ
อ่าได้เพราะว่าผมน่าจะน่าจะออนในมือถือได้เดี๋ยวมาโยนหัวให้
อ่าถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดผมกลับเร็วถ้ากลับเร็วเดี๋ยวผมทักไปบอก
ทักมานะทักมา เออว่าแบงค์กลับมาแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมโยนหัวกิวให้เดี๋ยวแบงค์ก็ดูแล้วกัน
ได้แต่ถ้ากลับช้าก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมก็จะเงียบเงียบไป
เอาเอาเท่าที่ได้ถ้าสะดวกก็ทักมาแล้วกันแต่พี่หม่อมต้องยืนพื้นนะพี่อันนี้ขอจริงๆนะ
ได้ได้
ได้เดี๋ยวผมดูให้ก็บอกว่าผมดูให้
กำชับเยอะหน่อยเพราะว่าผมห่วงจริงๆไม่อยากให้พลาดอืมวีคนี้จะเยอะวีคนี้สนุกผมผมเล็งละ
เว้ย ถ้าแบบตามใจอะไรเดี๋ยวหาให้ได้เลยหนึ่งคู่ชัวร์ๆแต่ว่าจะไปลงคู่ไหนนั่นเองลงชิ้นไหนนั่นเอง
นี่ ถามไปเลย อยากให้ มาถือว่าไม่น่าถาม
ต้องถามก่อนว่าเราเราอยากได้บัฟหรือเราอยากได้คน ถ้าเราอยากได้คนเราก็เราก็
เอามันนี่ให้เหรอ แล้วเอามัน
ลงแค่บัฟเดียวแล้วเราก็ตามมันไปเรื่อย
เราเอามันเราเอามันพรุ่งนี้เราเจอไอ้พวกกิวเล็กกิวน้อยมาตอดอยู่แล้วแหละ
อ่าถ้าเราเอามันพี่เราไม่ต้องลงก่อนเราไม่ต้องจองเราตามมันไปเรื่อยๆเราตามมันไปเรื่อยๆอยากเห็นคนไหนก็ตามคนนั้น
เราจะไปจับคู่ที่มันสูสี ใช่เราตาม ใครมาเราตามเออไม่มีบอทมาเราตามมีมิชชั่นมาเราตาม
ได้ ใจฉันเปลี่ยน ช่วยฉันได้นิ่มเลี่ยมด้วยรอยยิ้มเธอ
โอ้โหวะ ไม่มีแล้วนี่ก็เจอแล้ว โอ้โหค้อนกูอย่างไอ้สัตว์ตายไปหมดแล้วไอ้เหี้ยเพิ่งเริ่มเกม โอเค
อะไรกันวะเนี่ย เหมือนกูเล่นอยู่คนเดียวเลยว่ะตานี้
อืมอืม
เขาวางเมาส์แล้วนะ
โอเค ก็เคลียร์ตัวเองไปน้องไม่มีอะไร นโยบายก็
ก่อนดีกว่าไอ้เหี้ย
ไม่ตั้งได้ไหมวะไม่เคลียร์แล้วกัน
กากตึ๊ก
โอ้โหนี่อะไร
Inspiration at your service.
สองพันเก้าแย่กูไอ้สัตว์
ไอ้ผมไม่มีก่อนรัวๆแล้วให้มานะพี่ขนมังกร
ที่อะไรเนี่ย ทำไมมีแต่เป็น เอ เอฟ เค แล้วก็หายไปเลย
โอ้ โดนโคตรเยอะจัดเหลือหนึ่งเก้าแปดห้า
ตำรวจ
เธอมาทำให้ละลายลงสาย